เมื่อก่อนนี้เราเดินได้เดี๋ยวนี้มันเดินไม่ได้อย่าไปหลายทีแล้ว
ไปไหน
ไปอยู่ข้างบน แต่ไปหลายทีแล้วนี่กลัวบาปเลยไม่กล้าทำ ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย
เป็นน้องคนนี้เขาจะกะก็จะฆ่าตัวเองแบบ ไปทำอย่างนั้นทำไมคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้หรอกเขามายังไงก็ต้องไปอย่างนั้นทนเอาเขาเป็นรูมาตอยด์ผมเป็นเกาผมก็ยังสู้เลยทุกอย่าง
ก็อยู่ดูแลกันไป
ครับ
ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกันครับ
ขายมันปิ้งกล้วยปิ้งกล้วยหักมุกแล้วก็มันเผา มันทิพย์ข้าวเหนียวปิ้ง
ขายมานานแล้วยังครับ
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีอ๋อ
ที่ตลาดเสรี2 ทีก็เป็นลมมั่งอะไรเงี้ยแบบเราตื่นดึกตื่นเช้าไปเงี้ย นอนไม่หลับมั่งอะไรมั่งมันก็มีนะบางทีก็เป็นลมแล้วเนี่ยป้าต้องในตัวต้องมียาหอมตลอด
มีโรคประจำตัว
มีเบาหวาน
โอ้โห
แล้วก็เข่า
รู้สึกยังไงครับที่เห็นแก อายุขนาดนี้แล้วแบบยังต้องมาสู้ชีวิตแบบนี้ดูแลคนพิการ
ก็รู้สึกแบบว่าแกเก่งสู้มาตั้งแต่สาว ยันป่านเนี้ยค่ะใจแกสู้ สู้มากๆเลย
ทำงานทุกวันทุกวันอย่างนี้มัน เรายืนระยะมาตั้ง50 กว่าปีตอนนี้ สุขภาพมันไม่เหมือนเดิมนี่
จ้ะ
วางแผนต่อไปไหมครับว่าจะทำแบบนี้อีกนานแค่ไหนครับ
พยายามไหว้พระบอกว่าขอให้สองคนนี้เขาตายก่อนป้าเป็นห่วงเขา
ลุงอีกคนนั้นชื่ออะไรนะครับโม่
ตะโมง ที่ปิ้งมันนะ
แกก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
ไม่มีหลายโรคอยู่
อ๋อเหรอครับ
มีเก๊าท์ แล้วก็ ไต เป็นโรคไต แล้วความดัน3โรคเขากินยาที10
โอ้
กว่าเม็ดกินเยอะกว่าป้าอีก
ก็คือเป็นคนป่วยอยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
เรื่องอาหารการกินนะครับเรา พอใช้จ่ายไหมครับ
ถามว่าพอไหมลูกมันก็อยู่ที่ว่าวันไหนขายดีเราก็พอมีตังค์ซื้อ วันไหนขายไม่ดีก็ไข่เจียว น้ำพริกผงเอา กินกัน3-4พี่น้อง หากินกันได้ เพราะว่าทำไงอะมันแบบนี้เราต้องอยู่ให้รอด
เราต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องไหนบ้างครับที่คุณลุงต้องดูแลประจำเลย
หาข้าวเขากินครับผม แล้วก็เข้าห้องน้ำเนี่ยขึ้นไม่ไหวผมก็ต้องช่วยเขาพยุงขึ้นไป
แล้วคุณลุงเองก็อายุมากเรี่ยวแรงยังไหวเหรอครับ
<laughs> ยังสู้ไหวครับ
เคยไหมแบบอุ้มกันอยู่ล้มทั้งคู่
มีวูบก็มีแต่ว่า กลั้นใจตัวเองต้องสู้ ชีวิตนี้อย่าถอย
พูดถึง คุณป้านี้ต้องเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งพ่อบ้านก็คือต้องหาเงินด้วยแม่บ้านก็คือว่าดูความเรียบร้อยภายในบ้านในครอบครัวด้วย
ใช่ จ้ะ
เป็นภาวะที่ถือว่าหนักพอสมควรเลย
จ้ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในภาวะเดียวกันอาจจะต้องเหนื่อยต้องเครียด
ใช่
คุณป้าอยากจะฝากให้กำลังใจหรือว่าข้อคิดอะไรให้กับคนที่รู้สึกโอ้โหฉันไม่อยากไปแล้วฉันอยากจะหนีแล้ว อะไรที่ทำให้เราต้องยืนหยัดอยู่ต่อไปครับว่า
ความรักของพี่น้องเนี่ยแหละทิ้งกันไม่ได้ เราต้องตายจากกันไปข้างหนึ่งทิ้งไม่ได้เพราะว่า นะเราลำบากลำบนกันมาพี่น้องแล้วเขาเป็นถึงขนาดนี้จะให้ป้าทิ้งเขาป้าทำไม่ได้หรอกต้องสู้กันไปสู้ต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ขอบคุณนะน้องหมายนะที่ดูแลพี่นะแล้วก็พี่โม่งด้วยที่ดูแลผมนะ
อยู่ว่าสู้ชีวิตต่อไป
สามพี่น้องเราต้องดูแลกัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา